ฮัลโหลพี่ฟิน พี่ฟินครับมาทำอะไรครับ หนูทำอะไร ฮะอะไรหนูกินอันนี้ อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไร อันนี้อะไรครับนี่ อันนี้อะไรแต่ แครอทใช่ไหมครับ อืม แล้วหนูกินอะไรอยู่ ฟินกินอะไรอยู่ครับ ฟินกินอะไรอยู่ลูก กินอะไร เอาให้สาวๆกินได้ไหมครับ แบ่งสาวๆกินด้วยได้ไหม ได้ โอ้โห แล้วหนูยืนทำอะไรดูสิ หนูมาช่วยแม่ทำอะไรนะ อ๋อฮะ มาช่วยแม่ทำกับข้าวเหรอ ฟินมาช่วยแม่ทำกับข้าวเหรอ เหรอครับ อ่า แล้วสวัสดีทุกคนหรือยังครับ สวัสดีครับทำยังไงครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันตกครับไม่เอา สวัสดีครับทำยังไง อ๋อฮะ อย่าทำ อย่าทำ no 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 ฟิน no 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 ทำไง no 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 โย เอาอะไรครับ ไหนวันนี้เราทำกับข้าวอะไรคะ วันนี้เราทำกับข้าวอะไรดูเป็นเมนู โอ้โห เป็นเมนู เออ อะไรแม่คิดไม่ออก แกงเขียวหวาน หมู โอ้โหหนูจะกินแกงเขียวหวานหมูไหมคะ กินไหม หนูจะกินแกงเขียวหวานใช่ไหมครับ อ่า หนูยังกินไม่ได้ลูกมันเผ็ดนะครับ เนอะ เนอะ ฮะ ไอ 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 สวัสดีครับทำไงยังไม่ได้สวัสดีครับทุกคนเลย เร็ว หืม สวัสดีครับทำยังไง โอ้ยยกมือสวยๆ ยกมือสวยๆ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยฟันกำลังจะขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยิบอะไร หยิบอะไร หยิบอะไร หยิบอะไรอะ หยิบอะไร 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 อ๋อหยิบเข้าปากเฉยเลยลูก กินผักเก่งจริงๆเลย อะไรตก อะไรตก อุ๊ยไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 เอา อันนี้อะไรแตงกวา แตงกวา bye bye ค่ะ bye bye ทุกคนหรือยัง bye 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 จุ๊บจุ๊บ นกเอ็กเอ็ก เอ้ย